กองเอามาใกล้ๆคุณเดินจำบุรีอ่ะ
ครับสวัสดีนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับนะ พามาชมตลาดน้ำครับ ว่าที่นี่มันจะเหมือนที่ผมเคยไปมาหรือเปล่ามาดูกันครับ ดูครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะนั่งขายบนเรือนี่คือสโลแกนของตลาดน้ำนะครับ คนซื้อคนขายก็เดิน บนฝั่งครับ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะอยู่ในเรือนะครับ ของกินของส่วนมากก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับนะ ไม่ใช่ไม่มีเฉพาะในเรือนะครับบนบกก็จะมีร้านค้าขายเสื้อผ้าขายอาหารเหมือนกันครับมีโต๊ะให้นั่งด้วยนะครับ ดีมากเลยตลาดที่นี่ครับดูพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้วิธียื่นแบบนี้เลยนะครับ นะ เป็นวิถีชุมชนวิถีพื้นบ้านแบบโบราณนะครับนะ นี่ผมก็มาเดินหาซื้อของกินเหมือนกันครับนะส่วนมากชาวบ้านแถวนี้ก็เป็นคนพื้นถิ่นนะครับนะเป็นชาวมุสลิมนะครับ นี่ครับ เดินชมบรรยากาศชมสาวๆไปเรื่อยครับคนเยอะมากเลยครับเขาจะมี วันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์เปิดตั้งแต่ เช้าๆมั้ง ปิดก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับนะแต่ตอนเปิดนี่ผมไม่รู้ว่าเปิดกี่โมงแต่รู้ว่าปิด3 ทุ่มนะวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์มาเที่ยวได้นะครับตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่ นี่ครับชมบรรยากาศคนเยอะมากเลยครับ นะ ตอนผมมาถึงนี่ประมาณทุ่มหนึ่งละตลาดใกล้ใกล้ปิดแล้ว เป็นวิถีพื้นบ้านนะครับดูน้ำเขายังใส่แก้วแบบแก้วไม้ไผ่นะครับนะผมว่ามันคลาสสิกมากเลยราคาก็แก้ว25 บาท30 บาทนะครับ ผมก็ได้นี่ของกินของผม ที่ขาดไม่ได้คือลูกชิ้นครับนะ ชอบมาก ไปตลาดที่ต้องกินลูกชิ้นนะไม่งั้นไปไม่ถึงตลาดนะจะบอกให้ มันมีโต๊ะให้นั่งแล้วนะครับมีซุ้มมีโต๊ะให้นั่งหรือใครจะยืนกินก็ได้นะครับซื้อแล้วก็ยืนกินแถวนั้นเลยพอหมดแล้วก็ซื้อใหม่ครับไม่ต้องเดินไปไกลนะครับผมคิดแบบนี้ก็เลยยืนแล้วซื้อกินตรงนั้นเลยครับนะ แม่ค้าเยอะมากเลยครับเขาจะเรือมาจอดริมฝั่งแต่ริมฝั่งน้ำนะครับนะ บรรยากาศก็เกือบทุ่มนึงแล้วแหละที่ผมมานะครับนะ มีขนมครก อันนี้เขาเรียกขนมอะไรขนมไข่เต่าไหม จำไม่ได้แล้ว นะครับ ผมก็เดินซื้อของกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับจนอิ่มนั่นแหละ พออิ่มแล้วก็กลับครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายหรือเปล่า บรรยากาศดีครับ
กองเอามาใกล้ๆกูเดินในจำบุรีอ่ะ
ของกินก็เยอะมากเลย มีเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยครับบนฝั่งนะจะมีซุ้มขายของเหมือนกัน มีเฉพาะของกินเสื้อผ้าก็มีของใช้ก็มี ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ พ่อค้าแม่ค้าส่วนมากก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมนะนักท่องเที่ยวส่วนมากก็เป็นชาวมุสลิม คนจีนคนมาเลนะที่มาเที่ยวกันครับ และที่ขาดไม่ได้นี่ลูกชิ้นเอ็น ลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นยักษ์นะเป็นลูกเอ็นด้วยนะลูกชิ้นเนื้อ ส่วนมากก็เป็นอาหารเป็นเนื้อเป็นปลาอะไรนั้นนะเป็นหมูนี่ไม่ค่อยมีนะว่า นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็น นับถือศาสนาอิสลามนะครับนะ พี่น้องชาวมุสลิมนี่น้ำใส่กระบอกไม้ไผ่แก้ว25 บาทเองครับที่ผมกินนี่นะ ถูกมาก ก็นี่ก็เป็นช่วงท้ายๆของบรรยากาศนะครับคนก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้กันนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกัน ขอบคุณครับ
ความยิ่งใหญ่ที่มีของพระเจ้า ก่อนนอนทบทวนมี รู้รักอัลกุรอาน ก่อนนอนทบทวนตื่นนอนก็อ่านอีกที ให้ดินชุ่มฉ่ำด้วยน้ำรักที่เรามี
Wah, aku makan tom yum.
อ่านทุกทีความดีทุกๆวัน
Hati bertanya selalu, berlinanglah air mata. Asyik.